สวัสดีครับพบกับช่อง JK เกษตรฟาร์ม วันนี้เราจะมาดูวัวโบ๊ท ว่า วัวโบ๊ทแบบ ไทยบ้านๆครับว่าจะออกลูก สวยจริงไหมหรือว่า การให้ลูกวัวโบ๊ทกับวัวที่ไม่โบ๊ท วัวไหนแบบ ให้ลูก ดีกว่ากันครับ นี่คือแม่อ้ำนะครับจะเป็นโบ๊ท นี่ โบ๊ทไทยบ้านๆครับ สีไม่ค่อยเข้มนะครับ ถ้าผมอยากจะแนะนำ เกษตรกรที่ เลี้ยงวัวแบบมือใหม่เงี้ยนะครับ พยายามหาพวกวัวโบ๊ทพวกอะไรแบบนี้ครับ เขาจะให้ลูกสวยครับ นี่ ดู นี่ครับตำราก็คือ สำหรับคนทุนน้อยนะครับ เราจะพัฒนากันไปเรื่อยๆก็คือเริ่มจากวัว บ้านๆแบบนี้ครับแล้วก็ ค่อยพัฒนาเอาเลือดร้อยมาใส่ นี่คือคลิปคลิปหูดำนี่ ประมาณนี้ แล้วก็ ข้อขาก็จะดำแบบนี้นะ นี่ เป็นวัวไทยบ้านๆที่ออกโบ๊ทครับ แล้วก็เราก็ เอามาพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ตอนนี้ผมก็ผสมเจ้าหมูครับ เป็น พระเอกรูปหล่อที่เราจะเพิ่มสีแล้วก็โครงสร้างเข้าไป นี่ตอนนี้ก็ผ่านรอบแล้วครับหนึ่งรอบ เพื่ออนาคตต่อไปเราก็ เพิ่มให้ตรงนี้ให้แบบมันท้ายตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็สีโครงสร้าง แล้วก็ใส่พวกซูเปอร์เอ็กอะไรพวก ซี วาย อะไรอย่างนี้ครับเพิ่มเนื้อหนังเข้าไป เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาชม อันนี้ก็เป็นแม่ของ น้องบุ๋มนะครับเป็นแม่ของน้องบุ๋ม ก่อนหน้านี้ผมก็ผสม ฮุสตัน เก้าเก้าทับหนึ่งครับของวิไลฟาร์มไว้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วัวโบ๊ทแบบนี้เขาจะให้ลูกสวยจริงไหมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปรับชมกันได้เลยครับ อยู่ไกลกันหน่อยครับ นี่ครับ สาวสวยของของเรา น้องบุ๋มครับ นี่ครับ ที่เกิดจากแม่อ้ำครับ ลูกสาวฮุสตัน เก้าเก้าทับหนึ่งครับ นี่ จากที่เราอธิบายไปเมื่อกี้ก็คือลักษณะการให้ลูกวัวโบ๊ทก็คือสวยปกติกว่าวัวที่ไม่โบ๊ทนะครับ ฝากไว้ผู้เลี้ยงเกษตรกรมือใหม่จากประสบการณ์ของผมที่เคยเลี้ยงมาครับ นี่ครับ คือเขาจะตามพ่อเขาก็คือเรื่องหนังแล้วก็สี นี่ครับ วันท้ายของเขา แล้วก็ นี่ครับ ข้อขาเขาก็จะให้ไปทางแม่ของเขา นี่ คลิปหูดำนี่ครับ น้องบุ๋มครับ สิบเอ็ดเดือนครับ สิ้นปีน่าจะเป็นสัตว์ครับ ผมคิดนอนคิดไว้ว่าน่าจะใส่ซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ ผมจะเพิ่มโครงสร้างแล้วก็กล้ามเนื้ออะไรประมาณนี้ กล้ามเนื้อ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเนื้อเข้าไป นี่ครับ เป็นซูเปอร์เอ็กซ์จะเป็นพ่อพันธุ์ที่ให้ลูกโครงสร้างใหญ่ ยาวลึก ผมจะพัฒนาการครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ดูครับ นี่ครับ ลักษณะการให้ลูกกับแม่โบ๊ทครับ ก็จะสวยปกติ นี่ ดูจุกลิงของเขาก็พอดี มือใหม่ครับ พัฒนาไปเรื่อยๆครับเพื่อนที่อยากได้วัวสวยๆก็ต้องพัฒนาดูแม่วัวของเราด้วยนะครับ ใช่ว่าเขาผสมพ่อพันธุ์นี้และได้ลูกสวยอะไรประมาณนี้ ลูกของเราไม่สวยอะไรก็ต้องดูแม่พันธุ์ของตัวเองด้วยนะครับ ต้องมาปรับปรุงจุดด้อยจุดเด่น สมมุติว่า แม่วัวของเราด้อยตรงไหนเราก็เอาพ่อพันธุ์ที่เด่นส่วนนั้นก็มาใส่ มันก็จะออกมาก็ดูดี แล้วก็ขายได้ในราคาสูงครับ นี่ครับ น้องบูมครับ จากคลิปที่เราได้ลงไปก็คือลูกสาวสตัน แต่วันนี้เราก็มาถ่ายทำว่าวัวโบ๊ทให้ลูกสวยจริงไหม ก็คือผมก็ดูไปก็ให้ลูกสวยจริงนะครับ นี่ ลำตัวยาวเลยครับ ลูกสาวฮุสตันก็จะเป็นพวก ความลึก ความหนา นี่ครับแตกต่างจากแม่มาก เอาหันมานี่ดิ หันมา เร็ว มา โชว์เลยเลยหันมาเร็ว หันมานิ่งก่อนหยุดครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่นิ่งก่อน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพัฒนาสายพันธุ์วัวกัน ท่านใดที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็ ปรับเปลี่ยนความแลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะครับ จากคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ